ก็อยากให้โยมยิ้มโยมมีความสุขนะชีวิตพระเองก็จริงๆพระเรามีสองสายนะสายบ้านแล้วก็สายป่าสายป่าก็จะลักษณะเด่นพูดน้อยฉันน้อยจำวัดน้อยปฏิบัติเยอะๆ สายบ้านก็ตรงกันข้าม นะ เฉพาะอาตมาไม่เกี่ยวกับรูปอื่น ก็พูดมากก็นิมนต์มาบรรยายฉันมาก100 กิโล4 ขีดนะ ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมากบางคนเมื่อกี้สายตาบ่งบอกนะว้ายมหาสมปองอ้วนจัง ก็ไม่เรียกว่าอ้วนนะให้เรียกว่าสารอาหารครบถ้วนจะดีกว่า หรือถ้ากาลเกตก็เรียกว่าไม่เรียกว่าอ้วนเรียกว่าทุกสัดส่วนรวมสำรองพลังงานทดแทน นะก็อยากให้โยมได้ยิ้มได้มีความสุขหลายท่านสงสัยสายวิชาการว่าทำไมธรรมะเดลิเวอรี่พระมหาสมปองและทีมงานชอบให้โยมยิ้มโยมหัวเราะเขาบอกว่าจากงานวิจัยของสวนสัตว์ดุสิตโพลนะ ทุกวันนี้เขาฟ้องร้องกันง่ายพูดอะไรมันต้องเติมนิดหนึ่งปีที่แล้วนี่เป็นปีปรองดองนะโยมจำได้ไหมปีที่แล้วเป็นปีปรองดองติดคุกกันบานเลยนะเจริญพร ไม่รู้ปรองดองกันยังไงก็ดีมาตัดสินปีที่แล้วพอดีเขาบอกว่ายิ้มหนึ่งครั้งน่าจะเป็นสีชมพูเนี่ยลองยิ้มสิโยม ยิ้มสองครั้งสีแดงเรื่อยๆถ้ายิ้มทั้งวัน สีธัญญา สีธัญญาสัญลักษณ์เป็นรวงข้าวนะแต่มาเพิ่งไปบรรยายมาเอ้าสีธัญญาเป็นรวงข้าวนะโยมอ๋อใช่ครับแต่ก่อนพันไร่นะครับท่านจำยศผิดอย่าว่ากันนะท่านหลวงวิเชียรแพทยาคมท่านซื้อที่พันไร่ล้านกว่าบาทตอนเด็กๆท่านก็เหมือนเด็กๆเนี่ยที่มาดูทอล์กโชว์อะไรต่างๆเนี่ยนะก็ไปเห็นคนบ้าร้องเพลงก็สนุกสนานไปตามภาษาพอโตขึ้นมาเรียนนั่นฮะแบบนั้นเลยเจริญพร เราไปพูดถึงเขาเขาก็ต้องส่งเสียงขึ้นมา พอโตขึ้นมาท่านเรียนแพทย์ท่านก็เลยไปช่วยคนที่เขามีปัญหาตรงนี้นะโรงพยาบาลจิตเวชนะโยมนะก็ไปบรรยายก็เลยเป็นรวงข้าวนะโยมนะหัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนไป7 วันสมมติเราจะตายวันนี้เราหัวเราะ5อยู่ได้อีก7 วัน5 5 14 วัน5 5 5 21 วันแต่ตั้งหัวเราะทั้งวันอันนี้บ้าแน่นอน ร่าเริงบันเทิงใจเป็นกำไรของชีวิตวันไหนหงุดหงิดชีวิตก็ขาดทุนนะโยมนะอาตมาไม่คิดว่าชีวิตจะได้มาเข้าสู่วงการนี้นะ แหมพูดเหมือนหมื่นมากเลยทีเดียว เหมือนหมื่นโป๊บห้างแตกสนามบินแตกมากเลยก็ไม่คิดนะเพราะว่าตอนเป็นเด็กก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดเพราะว่ารู้สึกไม่ดีกับวัดเท่าไหร่เคยเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็เห็นมะม่วงมันสุกก็ไปขึ้นมาแล้วก็เอามากินแล้วพระก็มาด่ามาขโมยมะม่วงวัดได้ไงเอ้าทำไมแค่มะม่วงสุกต้องห่วงด้วยครับแม่ผมใส่บาตรได้ทุกวันยังไม่เคยทวงบุญคุณเลย แค่นี้ให้กันไม่ได้เหรอครับผมเฮ้ยทำไมพระแล้งน้ำใจแบบนี้ เลยรู้สึกลบกับพระมาตลอดเลยนะก็ไม่ค่อยได้เข้านานๆเข้าที่จบป.6 ปุ๊บก็จะไปเรียนต่อมัธยมเห็นรุ่นน้องชื่อเจ้ามืดชื่อดูมีอนาคตมาก รอรถโดยสารมืดไปไหนเนี่ยไปบวชภาคฤดูร้อนพี่ที่จริงเขาเรียกบรรพชานะบ้านนอกเขาเรียกบวชที่ไหนอ่ะวัดถ้ำประกายเพชรวัดถ้ำประกายเพชรเอ้าวัดแม่เราเคยไปปฏิบัติธรรมเราเป็นเด็กเหมือนเด็กๆนี่แหละก็ไปวิ่งเล่นกินขนมไม่ได้คิดอะไรมากแต่มันก็ค่อยๆสั่งสมเข้าไปสั่งสมเข้าไปพอได้ยินวัดถ้ำประกายเพชรก็เลยไปบอกแม่ขอไปบวชภาคฤดูร้อนกลับไปดูวัดถ้ำประกายเพชรเขาจะบวชภาคฤดูร้อนไปถึงขวานี่ขึ้นถ้ำนะซ้ายเนี่ยมีผู้ชายตัวโตๆถ้าคิดมากหน่อยก็เหมือนเทวดาหรืออะไรก็แล้วแต่นะนี่คิดมากนะใครจะบวชเณรมาทางนี้ก็เดินตามเสียงเข้าไปถอดสร้อยบูมแมลงพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเพิ่งมีบูมแมลงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วทอให้เขาเลยเจ้าวาดโกนผมไม่เองด้วย ก็รู้ตัวอีกทีก็แห่นาคแล้วช็อตเด็ดก็คือว่าเขาจะต้องมียกไตรจีวรให้นาคให้นาคคนอื่นเขาก็ใส่ชุดนาคมานะเขาเตรียมตัวมาบวชเราไม่ได้เตรียมตัวมาใส่เสื้อแดงแป๊ดอยู่คนเดียวเลยทีเดียว ถ้าตอนนั้นมีปัญหาการเมืองนี่โดนถีบออกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ ตอนนั้นยังไม่มีเรื่องสีเรื่องอะไรเป็นฟันหลออยู่พ่อแม่ไม่มาทำไงดีแก้ปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะยืมแม่คนข้างๆให้เขายกไตรจีวรให้รู้ตัวอีกทีก็บรรพชาสามเณรบวชเณรแล้วฉันนมฉันนมแม่ก็มาแล้วล่ะเอาลูกหายไปไหนหลายวันก็มาเพื่อกำลังจะฉันนมพระอาจารย์บอกฉันไม่ได้นะเอาทำไมไม่ได้ครับก็แม่ซื้อมาถวาย เห็นไหมเนี่ยเณรรูปอื่นเขาไม่มีฉันน่ะนั่งมองหน้าเราตาอยู่เงี้ย ปากอยู่เงี้ยปั๊บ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 ยังกระอุดเป็นต่อเลยจะกล้าฉันเหรอ แล้วยังไงครับต้องให้มันครบกันก่อนสิเอ้าต้องรอก่อนครบกันถึงจะได้ฉัน แล้วเวลาด่าว่ากันอย่างเงี้ยต่อยกันตีกันก็ไม่ได้เอ้าสังคมเราอยู่ข้างนอกปฐมเราไม่ชอบใจกันแล้วก็ต่อยกันตีกันได้ครูก็ลงโทษนิดหน่อยเป็นเณรอย่าด่าอย่าว่ากันแล้วเกิดโมโหล่ะครับเอาก็บทสวดมนต์ก็มีอยู่ก็อาศัยบทสวดมนต์สมมติเราไม่ชอบเณรรูปนี้องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน คิดว่ามันไม่น่าจะรู้ทันหรอก เณรเขาก็ไม่ฉลาดแพ้เราเขาก็ฉลาดเท่าๆกับเราสะบัดหน้ากลับมาเลยสัตว์โลก ทั้งชายหญิง รอก่อนเถอะรอบทปลงสังขารก่อนบทปลงสังขารมนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ไม่ไปเห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมา ยื้อแย่งกันกินรู้ทันอีกสะบัดหน้ากลับมาดูหน้าสมเพช ก็15 วันก็จะลาสิกขาอยู่แล้วพี่เณรบุญมีกองกุลีก็เดินมาไม่เคยลืมผู้มีพระคุณเลยนะ แม่ตาลแม่ตาลน่าจะให้บวชต่อนะสามเณรสมปองนี่เข้าท่ามากเลยนะก็มองหน้าแม่จินตนาการเราจะมาก่อนนะ imagine จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ แม่อาตมาจะบวชต่อเนาะอย่าเลยลูกลูกเป็นลูกคนสุดท้องเป็นลูกคนที่7ของแม่ลูกจะลำบากหิวข้าวจะทำอย่างไรแม่คงทนไม่ได้หรอกถ้าลูกไปบวชนี่คือจินตนาการ ความเป็นจริงแม่อาตมาจะอยู่ต่อนะอ๋อดีแล้วลูกจะได้ไม่เปลืองข้าวบ้าน อ๋อนี่คุณกำลังลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย